ค่ะวันนี้นะคะแยมก็กำลังพอกหน้าอยู่นะคะ ตัวที่แยมใช้นะคะ เป็นพอกหน้าสมุนไพร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นแบรนด์ตัวนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะแยมก็จะมาพอกหน้าให้ดูแล้วก็มาขัดหน้าให้ดูด้วยนะคะ เพราะว่าแยมเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องสิวเซียนนะคะ แล้วก็หน้ามันนะคะ จุดรอยแดงเต็มไปหมดนะคะ เดี๋ยวแยมจะมาขัดหน้าให้ดูกันนะคะ เวลาขัดหน้านะคะ เราก็จะใช้นิ้วนะคะ นวดนวดนะคะ เพราะว่าแยมน่ะมีปัญหาตรงจมูกค่อนข้างเยอะนะคะ สิวเซียนนะคะ ตรงไหนที่เรามีปัญหาเนี่ยเน้นได้เลยนะคะ นี่เลยแล้วก็ขัดแบบนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจหาซื้อได้เลยนะคะ ตัวนี้ถือว่าคุ้มราคามากๆนะคะ นี่เลย ตอนนี้นะคะแยมก็พอกหน้าได้ห้านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวแยมจะไปล้างหน้ากันนะคะ แล้วมาดูกันว่าหน้าแยมเนี่ยจะขาวใสขึ้นแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแยมก็ล้างหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ดูเลยนะคะว่าหน้าของแยมเนี่ยขาวใสขึ้นนะคะ สิวเสี้ยนตรงซอกจมูกก็หลุดออกเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแยมใช้ตัวนี้เลยค่ะ ผงสมุนไพร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับขัดหน้าพอกหน้านะคะ ใครที่สนใจนะคะไปหาซื้อกันได้นะคะสำหรับวันนี้แยมไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ